ค่ะวันนี้ก็วันที่สามนะคะในการก่อสร้างพระนิเวศที่คริสตจักรภูเขาศิโยนที่บ้านรักไทย อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ค่ะวันนี้ก็ เบิร์ตก็ได้พาช่างมาด้วยนะคะมาจากที่ชาติการป่าแดงนะคะ ค่ะ ทางร้านพร้อมที่ตัดเหล็กนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าเมตตาเสริมกำลังเรี่ยวแรงเมตตา อวยพรในการก่อสร้างที่จะสำเร็จโดยพระเมตตาพระคุณของพระเจ้านะคะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดค่ะ
ใส่กระเทียมหน่อยๆก็ได้ตำตั้งแต่พริกอ่ะมันก็หอมกระเทียมไปอีกมาสิ มันจะกินกระเทียมนั่นแหละแต่ว่าเราจะใส่เยอะนะ หอมก็ได้ใส่หอม
หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง
พระเจ้าอวยพรค่ะพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับทุกๆท่านค่ะ
บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์
พี่นุ้ยเป็นหลักใช่ไหม <laughs> ความสูง
หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มี จะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิต ที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์ ให้การรับใช้ผู้แทนหัวใจ ว่ารักพระองค์ หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิต
ค่ะนี่ก็แผนก งบประมาณนะคะ ในการก่อสร้างค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน ในการที่จะสร้างพระนิเวศ พระวิหารของพระเจ้าที่คริสตจักรภูเขาศิโยนค่ะ แผนกในครัวนะคะ เสบียงค่ะ นี่เมนูอะไรคะแม่ครัว
ขนมจีนน้ำยาใต้ น้ำยาใต้
ขนมจีนน้ำยา
น้ำยา
แกงหน่อไม้ ไม่รู้ใครอยากกินแกงหน่อไม้มั้งเนี่ย
ไหนเรามาดูหน้าตานะคะอาหารโห
ไม่รู้นึกอยากทำ
ขนมจีน น้ำยา
แกงหน่อไม้แกงเปอร์
พี่น้องมีส่วนร่วมในการสร้างพระนิเวศที่คริสตจักรภูเขาศิโยน ที่บ้านรักไทยเนินมะปรางกันทุกคนนะคะ ค่ะ ผ่านการถวายทรัพย์ละสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ของพี่น้อง ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ดูที่เนี่ยกินเกลี้ยงเลย
นั่นน่ะหลักฐานนะ
อืม
อืม
จามน้ำลูกคุกกินกันหมดทุกอย่าง
<laughs>
เดินตายนะ
อัน อันนี้มันแก้วมันแก้ว
นี่แม่ทำไอ้นั่นให้แล้วทำน้ำปลาหวานอย่างอร่อยเลย
น้ำโค้กก็มีนะในรถอะไร
เดี๋ยวจะสำรับให้ช่างแล้วเนี่ย จานเล็กไป
เล็กไป
เปลี่ยนเลยจ้างเปลี่ยนเลย
ไม่ได้ประชดนะ
เออไม่ต้องไปนั่นกินเลยมันกินง่ายดี
เออมันคนได้
เนี่ยแม่ยังกินกับกะละมังเลยนี่
ครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ขอเป็นกระมังสักผ้านะแม่
เออนั่นแหละมันมันกินยากไปนั่นแหละเออมัน
อย่างนี้ต้องเบิ้ล
เบิ้ลเออเบิ้ลเอาเลยเยอะ
นั่นน่ะน้ำยาเอาเต้าข้างหลังให้เบิ้ลไปเลย
จ้ารับอะไร
ตักก็เยอะๆน้ำยาเนี่ยมันจะได้อร่อย
เอาแกงไปแอมเลยเท่น้องแมว
ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ วันนี้เราก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ในการติดตั้งคาน เชื่อมกับหัวเสานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมก่อสร้างกันในวันนี้นะคะ พระเจ้าเมตตาอวยพรเสริมกำลังเรี่ยวแรง เมตตาอวยพรธุรกิจหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะคะ ที่จะมีชีวิตจำเริญอยู่ในทางของพระคริสต์กันทุกท่านนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มีจะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์บอกพระองค์ได้ไหม อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ให้การรับใช้ผู้แทนหัวใจ ว่ารักพระองค์